สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำลูกตาลลอยแก้วนะคะ ไปแช่ช่องฟิตนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ เราทำใส่กระปุกนะคะ ไปแช่ช่องฟิตได้เลยค่ะ อากาศร้อนๆต้องกินของเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำลูกตาลลอยแก้วนะคะ ส่วนผสมก็มีลูกตาลนะคะ นี่ค่ะ ใบเตยค่ะ สี่ใบค่ะ หั่นนะคะ นี่ค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะวิธีแรกนะคะ เรามาแกะเปลือกลูกตาลออกให้หมดก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ หั่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ผ่าเลยค่ะ แกะออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆค่ะ เดี๋ยวเนื้อลูกตาลจะออกหมดนะคะ ค่อยๆผ่าค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แกะให้หมดก่อนค่ะ แล้วค่อยหั่นนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆแกะนะคะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าแช่เย็นจะแกะง่ายนะคะ ต้องแช่เย็นก่อนนะคะ จะแกะง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แกะให้จนหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกนะคะ ค่ะ ปอกค่ะ นี่ค่ะ ปอกเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เราปอกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เรามาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
แม่ไม่เห็นฟ้าจะมืด
นี่ค่ะ เราหั่นนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็หั่นแล้วเราก็ใส่นะคะ หั่นให้หมดค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็หั่นจนหมดเลยนะคะ ค่ะ เราหั่นจนหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ หั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็ต้มก่อนนะคะ ค่ะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่ใบเตยค่ะ ลงไปค่ะ ใส่เกลือค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ คนค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ค่ะ เราคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะ ใครจะใส่ใบเตยน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะ เราก็คนค่ะ ค่ะ แล้วก็รอก่อนนะคะ ค่ะ เรารอให้น้ำเดือดหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ เรารอก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ลูกตาลนะคะ ที่เราหั่นไว้ค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เราก็คนค่ะ ค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ลูกตาลลอยแก้วเราค่ะ นี่ค่ะ ก็คนค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็คนค่ะ คนลูกตาลเราค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเดือดแรงแล้วนะคะ รอให้เดือดแรงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยปิดแก๊สนะคะ ค่ะ นะคะ ทำไม่ไม่ยากนะคะ แล้วอร่อยด้วยค่ะ แช่เย็น แช่ช่องฟิตไว้นะคะ เก็บไว้กินได้นานเลยค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินเมนูเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็คนเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เมนูลูกตาลลอยแก้วเรานะคะ นี่ค่ะ ค่ะ กำลังเดือดค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ลูกตาลลอยแก้วเราค่ะ เดือดแล้วค่ะ เราก็คนก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะลูกตาลลอยแก้วเราค่ะ นี่ก็ได้แล้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยว ตอนนี้ลูกตาลลอยแก้วเราก็ใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวรอให้รอให้เย็นก่อนนะคะ เราค่อยมาตักใส่ถ้วยนะคะนี่ค่ะ ลูกตาลลอยแก้วเราค่ะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะลูกตาลลอยแก้วเราค่ะ รอพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราตัก ลูกตาลลอยแก้วนะคะนี่ค่ะ เนื้อนะคะนี่ค่ะเราตักเลยค่ะตักใส่ ถ้วยแช่ช่องฟิตไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะตักใส่แก้วเลยค่ะ แล้วก็เลือกเนื้อนะคะนี่ค่ะ ไม่ต้องใส่เต็มมากนะคะนี่ค่ะ กำลังพอดีนะคะนี่ค่ะเราก็ใส่ค่ะ ปิดฝาค่ะ เรามีฝานะคะนี่ค่ะปิดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราใส่ปิดฝาแล้วนะคะนี่ค่ะ ไหมคะ แล้วก็กรอกจนหมดเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ค่อยๆกดนะคะเพราะว่ามันจะมีล็อกนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ จะล็อกของเขานะคะพอดีเลยค่ะนี่ค่ะ นะคะเสร็จแล้วค่ะ ค่ะเราก็ทำค่ะ กรอกไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อืมเห็นไหมคะจะดังปักเลยค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ ค่ะลูกตาลลอยแก้วแล้วค่ะนี้เราก็มาตัก ลอง ตักชิมนะคะนี่ค่ะ เราก็ตักค่ะ นะคะ ลูกตาลลอยแก้วเราค่ะนี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ ลูกตาลลอยแก้วเราก็เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะพร้อมไปแช่ตู้เย็นช่องฟิตแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ